สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง วูบ หลังเคลื่อนย้ายข้ามมิติมาสักพักในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็แลเห็นร่างแปดร่างลอยอยู่ไกลตา จากนั้นเมื่อร่างวุบหายไปอีกไม่กี่ครั้ง ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็มาหยุดห่างจากร่างทั้งแปดไม่ไกลขณะเดียวกันเขาก็กวาดตามองไปยังป้ายที่ให้แขวนบริเวณเอวคนทั้งแปดก่อนใดอื่น พวกมันทุกคนเป็นศิษย์คฤหาสน์หัวหลีจริงๆในตาต้วนหลิงเทียนฉายแสงจ้าขึ้นมาทันที แน่นอนว่ายังมีสองชื่อบนป้ายที่ดึงดูดความสนใจเขาไม่น้อย ฐานหยวนโม่ผิงจือ นั่นเป็นชื่อของยอดฝีมือขอบเขตขุนนางอมตะสองคนที่โดดเด่นของคฤหาสน์หัวหลีและกล่าวได้ว่าทั้งคู่คืออันดับหนึ่งและอันดับสองของคฤหาสน์หัวหลีก็ว่าได้ หวานชิงชิงได้กล่าวรายละเอียดและพลังฝีมือของทั้งคู่ให้เขาฟังคร่าวๆแล้ว ฐานหยวนนั้นเชี่ยวชาญกฎแห่งทอง ส่วนโม่ผิงจือเชี่ยวชาญกฎแห่งน้ำ ความเร็วของโม่ผิงจือนั้นแทบจะพอๆกับเขาส่วนฐานหยวนนั้นสมควรเร็วกว่าเขาแต่ก็ไม่ได้เหนือกว่าเขามากมายอะไร อาศัยความพิสดารของความลึกซึ้งเคลื่อนมิติความเร็วที่ไม่ได้เหนือกว่าเขามากมายอะไรของฐานหยวน ก็ไม่อาจมีเปรียบอะไรเขาได้เลย และในแง่ของการโจมตีโม่ผิงจือก็อ่อนด้อยกว่าฐานหยวนมาก ดูท่าแล้วพวกมันกำลังรอข้าอยู่สินะกระทั่งตั้งหน้าตั้งตารอคอยเสียด้วย ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับต้วนหลิงเทียนที่จะมองเห็นเรื่องนี้ และเขาก็เดาได้ไม่ยากว่าไฉนอีกหกคนนั่นถึงได้รั้งอยู่ด้วยไม่รีบหนีไปไหนสมควรเป็นเพราะพวกมันมั่นใจในพลังฝีมือของฐานหยวนกับโม่ผิงจือ มาแล้ว เจ้านี่น่าหรือต้วนหลิงเทียน มันฤาษีฝ่ายนอกคฤหาสน์เฉวียนโยที่กำลังโด่งดังเป็นพลุแตกต้วนหลิงเทียน พอเห็นร่างต้วนหลิงเทียนปรากฏตัวขึ้นมาอย่างพิสดารศิษย์คฤหาสน์หัวหลีทั้งแปดคนก็ดึงสติกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวและมองสำรวจต้วนหลิงเทียนไม่วางตา พวกมันสามารถยืนยันตัวตนของต้วนหลิงเทียนผ่านป้ายประจำตัวของเขาได้ทันที ต้วนหลิงเทียน เจ้ามาจริงๆ ฐานหยวนที่นั่งขัดสมาธิรอต้วนหลิงเทียนกลางอากาศลุกขึ้นยืนก่อนจะมองจ้องต้วนหลิงเทียนเขม็งสองตาฉายแววเย็นชา ตอนนี้ให้มันอยากฆ่าต้วนหลิงเทียนแค่ไหนก็ทำไม่ได้เพราะมีพยานอยู่ที่นี่ถึงเจ็ดคนและต่อให้มันมีโอกาสฆ่าต้วนหลิงเทียนจริงๆมันก็ไม่กล้าอยู่ดี เพราะใครจะไปรู้ว่าต้วนหลิงเทียนคนนี้ใช่มีภูมิหลังอะไรหรือไม่ ท้ายที่สุดแล้วกระทั่งผู้อาวุโสระดับสูงยังย้ำนักย้ำหนาว่าต่อให้พบเจอต้วนหลิงเทียนและมีโอกาสฆ่าอีกฝ่ายพวกมันก็ต้องเมตตาละเว้นอีกฝ่าย ก่อนที่จะขุดคุยความเป็นมาของต้วนหลิงเทียนได้พบพวกมันไม่อาจเสี่ยงฆ่าต้วนหลิงเทียนได้ วูบ เมื่อฐานหยวนลุกขึ้นมามองจ้องต้วนหลิงเทียนเขม็งโม่ผิงจือก็ลุกขึ้นและมองจ้องต้วนหลิงเทียนเช่นกันแววตามันยังเย็นชาเหลือเกิน ต้วนหลิงเทียน เจ้านับว่ามีสามารถนัก ภายในเวลาแค่ไม่ถึงวันเจ้ากลับกำจัดศิษย์คฤหาสน์หัวหลีของพวกเราไปได้สี่สิบกว่าคน เดือนนี้ศิษย์คฤหาสน์หัวหลีที่เข้ามาเพื่อต่อสู้ในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับกลางจริงๆมีทั้งสิ้นสองร้อยกว่าคน ทว่าตอนนี้ต้วนหลิงเทียนคนเดียวกลับกำจัดไปได้ถึงสี่สิบคนที่สำคัญอีกฝ่ายยังใช้เวลาไม่ถึงวัน กล่าวได้ว่าต้วนหลิงเทียนได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้คฤหาสน์หัวหลีพวกมันแล้วเพราะคฤหาสน์หัวหลีพวกมันไม่เคยประสบการสูญเสียอย่างน่าอนาถถึงขนาดนี้มาก่อนเลย ฟุบฟุบฟุบ เมื่อฐานหยวนกับโม่ผิงจือลอยร่างเผชิญหน้ากับต้วนหลิงเทียนศิษย์ฝ่ายในอีกหกคนที่เหลือของคฤหาสน์หัวหลีก็กระจายตัวออกไปปิดล้อมต้วนหลิงเทียนอยู่ห่างๆแน่นอนว่าพวกมันทำไปพอเป็นพิธีเท่านั้นหากต้วนหลิงเทียนจะหนีไปไหนจริงๆพวกมันก็ไม่มีปัญญาทำอะไรหรอก แน่นอนว่าถึงพวกมันจะไม่กล้าทำอะไรแต่การมาปิดล้อมแบบนี้ก็สมควรสร้างความหวาดระแวงให้ต้วนหลิงเทียนได้บ้างอย่างน้อยๆอีกฝ่ายก็ต้องพะวะพะวังห่วงว่าพวกมันจะลอบโจมตีระหว่างที่รบติดพันกับถังหยวนและโม่ผิงจือ แต่เป็นธรรมดาว่าต่อให้มีโอกาสดีแค่ไหนพวกมันก็ไม่ลงมือแน่นอนต้วนหลิงเทียนเชี่ยวชาญกฎแห่งมิติแถควายความลึกซึ้งเคลื่อนมิตินั่นทำให้อีกฝ่ายวูบร่างมาถึงตัวพวกมันได้ง่ายๆหากอีกฝ่ายคิดลงมือเล่นพานพัวกันขึ้นมาเกรงว่าฐานหยวนกับโม่ผิงจือก็ช่วยอะไรพวกมันไม่ได้แน่นอน ลึกลงไปในใจของทั้งหกตอนนี้ยังเริ่มเสียใจอยู่บ้างที่ไฉนทำเป็นเก่งบอกอยากอยู่ช่วยแทนที่จะหนีไปก่อนหน้าเพราะการพูดกับมาเจอของจริงความรู้สึกมันช่างต่างกันลิบลับ อ้ออีกไม่นานก็คงเกินห้าสิบแล้วล่ะ ได้ยินคำพูดของโม่ผิงจือต้วนหลิงเทียนก็คลี่ยิ้มบางๆ ขณะเดียวกันพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดในร่างเขาก็เริ่มโคจรแล่นพล่านผ่านชีพจรเก้าสิบเก้าสายดั่งน้ำหลากผสานธาตุมิติก่อเกิดเป็นเพลิงพลังสีเทาลุกโชนเร่าๆทั่วร่าง ทันใดนั้นความว่างเปล่ารอบร่างต้วนหลิงเทียนก็เริ่มกระเพื่อมสั่นไหวสถานจากนั้นก็เริ่มบิดเบือนปานแผ่นภาพถูกบิดม้วน เจ้า สีหน้าโม่ผิงจือเปลี่ยนไปทันทีเมื่อได้ยินวาจาดังกล่าวของต้วนหลิงเทียนเพราะคำพูดเมื่อครู่ไม่ต่างอะไรกับบอกว่าจะจัดการพวกมันทั้งแปดเลย เพราะมีแต่กำจัดพวกมันทั้งแปดเท่านั้นต้วนหลิงเทียนถึงจะพูดได้เต็มปากว่าสามารถจัดการคนคฤหาสน์หัวหลีได้เกินห้าสิบคนขาดไปแม้แต่คนเดียวก็ไม่ได้ แต่ต้วนหลิงเทียนคนนี้คิดว่าจะจัดการพวกมันทั้งแปดได้ง่ายๆโอหังนัก เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถต่อกรกับศิษย์พี่ฐานหยวนกับศิษย์พี่โม่ผิงจือที่ร่วมมือกันได้จริงๆเด็กน้อยขนอุยอายุไม่ถึงหนึ่งร้อยเช่นเจ้ามิพ้นต้องพบผ่านวาสนาปาฏิหาริย์มาถึงมีความสำเร็จเช่นนี้ได้อย่างไรก็ตามให้เจ้าวาสนาดีเพียงใด แต่ต้องมาเจอศิษย์พี่ฐานกับศิษย์พี่โม่ร่วมมือกัน เจ้าก็เสมือนถูกลิขิตให้พ่ายแพ้ ต้วนหลิงเทียน วันเวลาในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับกลางเดือนนี้ของเจ้ากำลังจะจบลงแล้ว หากเจ้ายังรู้ว่าอะไรดีต่อตัว ก็เร่งทำลายป้ายหยกแล้วหลบหนีไปเสียประเสริฐกว่าหากเจ้ารั้นจะประมือกับศิษย์พี่ฐานกับศิษย์พี่โม่ก็รังแต่จะหาเรื่องเจ็บตัวเปล่าๆมิสู้เก็บหน้าหล่อๆนั่นของเจ้ากลับไปเกี้ยวหญิงเถอะ ด้านศิษย์ฝ่ายในคฤหาสน์หัวหลีทั้งหกพอได้ยินวาจาจาดังกล่าวของต้วนหลิงเทียนและตระหนักได้ถึงความหมายที่ต้วนหลิงเทียนจะสื่อสีหน้าพวกมันก็เปลี่ยนไปเป็นห้าวหาญดั่งบังเกิดความกล้าขึ้นมาอย่างกระทันหันโพล่งคำเย้ยย่อออกไปด้วยความมั่นใจในพลังฝีมือฐานหยวนและโม่ผิงจือไร้ซึ่งความกลัวใดๆอีกต่อไป วาจาคุยโวโอ้อวดผู้ใดก็พูดได้คิดจะจัดการพวกเรานั่นก็ต้องดูว่าเจ้ามีพลังสามารถพอหรือไม่ ฐานหยวนคลี่ยิ้มเย็นชาจากนั้นทั่วร่างของมันก็เริ่มเปล่งแสงสีทองออกมาเจิดจ้าพริบตาคนก็คล้ายถูกสีทองทาฉาบไปทั่วร่างเปล่งประกายราวกลับกลายเป็นมนุษย์ทองคำไปแล้ว ความลึกซึ้งกายาทองคำ เห็นการลงมือของของฐานหยวนเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย หึ โม่ผิงจือเองก็พ่นลมสบถเย็นๆคำหนึ่ง จากนั้นทั่วร่างของมันก็ปรากฏไอพลังสีฟ้าคละคลุ้งและพริบตาคนก็คล้ายถูกปกคลุมไปด้วยม่านน้ำใสๆราวกับมันอยู่ในก้อนน้ำ วูบ ร่างฐานหยวนสั่นไหวคราหนึ่งจากนั้นคนก็คล้ายกลับกลายเป็นประกายแสงสีทองพุ่งทะยานข้ามฟ้าจี้เข้าใส่ต้วนหลิงเทียนเร็วรี่ ขณะร่างห่อตะบึงข้ามฟ้ามาในมือยังควบแน่นพลังแสงสีทองก่อเกิดเป็นดาบทองมีสภาพเล่มเขื่องพุ่งออกมาด้วยสภาวะเจาะทะลวงปานกระสุน ซูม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  ดาบสีทองพุ่งทะลวงนำมาดั่งประกายแสงสีทองทิ้งเส้นสายสีทองพร่างพราวค้างไว้กลางหาวแลดูงดงามพิกล คลื่นคลื่น ด้านโม่ผิงจือที่คนคล้ายถูกม่านน้ำปกคลุมก็ลงมือตามมาติดติดไอพลังหลั่งไหลออกมาทะลักทลายปานคลื่นสมุทรก่อนที่คนในม่านน้ำจะห้อยเหยียดเข้าใส่ต้วนหลิงเทียนพร้อมมวลน้ำแลไปคล้ายคนในฟองอากาศกำลังโต้คลื่น สู้มอมอมอ พุ่งมาได้ไม่ทันไรมวลคลื่นเบื้องหลังก็แบ่งตัวฉีกออกซ้ายขวาก่อนจะม้วนวนดั่งเกลียวสว่านพุ่งทำลายไปทางต้วนหลิงเทียนปานมังกรวารีสองตัวจนทะยานโผล่พ้นลำน้ำการลงมือของทั้งสองคนเรียกว่ามาถึงก็ไม่มีออมรั้งยั้งมือและพริบตากระบวนท่าดุร้ายดังกล่าว ก็เจียนบรรลุถึงตัวต้วนหลิงเทียนแล้ว วูบ อย่างไรก็ตามเมื่อกระบวนท่าทรงพลังของทั้งคู่กำลังจะถล่มซัดร่างต้วนหลิงเทียนอยู่ๆคนก็อันตรธานหายไปในความว่างเปล่าหน้าตาเฉย พอปรากฏตัวอีกครั้งก็ไปหยุดอยู่ด้านหลังฐานหยวนกับโม่ผิงจือเสียแล้ว เปรีย ทันใดนั้นห้วงอากาศเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนพลันปริแตกแยกร้าวก่อนจะปรากฏคมมีดมิติสีเทาหนึ่งจู่โจมทำลายออกมาจากด้านใน เห็นได้ชัดว่าหลังเคลื่อนย้ายข้ามมิติมาปรากฏด้านหลังทั้งคู่ต้วนหลิงเทียนก็ใช้ออกด้วยความลึกซึ้งผ่ามิติทันที นี่มัน ความลึกซึ้งเคลื่อนมิติ ด้านศิษย์ฝ่ายในทั้งหกของคฤหาสน์หัวหลีเพิ่งจะตระหนักได้ว่าต้วนหลิงเทียนได้วุบร่างหลบกระบวนท่าเกรี้ยวกราดของศิษย์พี่ทั้งสองไปโดยการใช้เคลื่อนมิติ ดีที่พวกมันเตรียมใจพบเจอต้วนหลิงเทียนใช้เคลื่อนย้ายข้ามมิติมาแต่แรกพวกมันจึงสามารถดึงสติให้กลับมาได้ในเวลาอันสั้นไม่แตกตื่นตกใจอะไรนานนัก แต่กระนั้นนี่ก็นับเป็นครั้งแรกเลยที่พวกมันเห็นใครใช้ความลึกซึ้งเคลื่อนมิติต่อหน้าต่อตาแบบนี้ทำให้การที่อยู่ๆมาเห็นร่างต้วนหลิงเทียนหายไปอย่างไร้ร่องรอย ก็เลยอดไม่ได้ที่จะตกใจอยู่บ้าง ซูมซูมซูม ครืนครืนครืน ไม่ว่าจะเป็นฐานหยวนหรือโม่ผิงจือเมื่อพบว่ากระบวนท่าที่ปลดปล่อยออกไปของตัวเองนั้นจั่วลมครั้งใหญ่และตระหนักได้ชัดเจนว่าต้วนหลิงเทียนไม่ได้อยู่เบื้องหน้าแล้วพวกมันก็เร่งหันหลังกลับมาทันที เป็นธรรมดาดาว่าฐานหยวนหันกลับมาได้ก่อนเพราะไม่ว่าจะความเร็วหรือปฏิกิริยาตอบสนองมันล้วนเหนือกว่าโม่ผิงจืออย่างเห็นได้ชัด และเมื่อมันหันหลังกลับมามันก็พบว่าต้วนหลิงเทียนได้จู่โจมออกมาแล้ว ที่สำคัญเพื่อการจบการต่อสู้ในเวลาอันสั้นต้วนหลิงเทียนยังให้เพลิงเทพโกลาหลกับทองเทพสุดลี้ลับผสานพลังไปกับการโจมตีของเขาทำให้คมมีดมิติที่ปรากฏออกมาไม่เพียงดูดกลืนพลังจากเขตแดนมิติบิดเบือนยังปรากฏม่านพลังดั่งเพลิงสีทองปกคลุมไว้อีกชั้น นั่นมันอะไรกัน พอเห็นว่าคมมีดมิติพุ่งมาพร้อมมีเพลิงพลังสีทองฉับเคลือบไม่ว่าจะเป็นฐานหยวนโม่ผิงจือรวมถึงศิษย์ฝ่ายในอีกหกคนของคฤหาสน์หัวหลีก็ไม่อาจทราบได้ว่าต้วนหลิงเทียนผสานพลังอะไรลงไปในคมมีดมิติกันแน่ อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่พวกมันยืนยันได้ชัดเจน เปลวเพลิงสีทองที่ห่อหุ้มปกคลุมคมมีดมิตินั่นไม่ใช่พลังจากกฎมิตรแน่นอน แน่นอนว่าพวกมันไม่คิดว่านั่นจะเป็นพลังภายนอกไปได้เพราะในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับกลางแห่งนี้ไม่อาจใช้พลังภายนอกใดๆได้เลย ไม่ต้องกล่าวถึงโอสถอมตะยันอมตะด้วยซ้ำกระทั่งอุปกรณ์อมตะใดๆก็ไม่อาจใช้งานได้ สัววะ คมมีดมิติดังกล่าวดั่งจะมีดวงตางอกเงยเพ่งเล็งร่างฐานหยวนกับโม่ผิงจือเอาไว้เขม็งพานให้ทั้งคู่รู้สึกเสมือนต่อให้คิดจะหลบก็ไม่อาจหลบหนีไปที่ใดได้ ศิษย์น้องโม่ลงมือเต็มกำลังทำลายคมมีดมิติมันเสีย ฐานหวนตอบสนองเร็วไวเร่งปะทุพลังชั่วชีวิตรวมรั้งออกกระบวนท่าพลางตะโกนสั่งโม่ผิงจือดังลั่น ด้านนโม่ผิงจือที่เดิมทีอารามหวั่นหวาดหลังพบว่าคมมีดมิตินั่นเสมือนเพ่งเล็งกักร่างจนมันไร้หนทางหลบหนีมันจึงแลดูเอื่อยเฉยทำอะไรไม่ถูกพอเสียงตะโกนดังลั่นของฐานหยวนสถานแก้วหูมันคนก็ดึงสติกลับมาได้ทันทีรูม่านตาควบแน่นในฉับพลัน ราวกับกำลังรอคำนี้ของฐานหยวนอยู่ ครืนนน ครืนนน ชิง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  โม่ผิงจือกับฐานหยวนประตูพลังชั่วชีวิตออกมาอย่างไม่คิดจะกักเก็บคมดาบสีทองสว่างเจิดจ้าถูกควบสร้างขึ้นมหาศาลคลื่นน้ำมหึมาปานถล่มทลายมาจากห้วงสมุทรคุ้มคลั่งก็เริ่มก่อเกิดจากนั้นก็ร้อยเรียงถมฐานเข้าใส่คมมิติสีเทาอันห่อหุ้มไปด้วยเพลิงพลังสีทองอย่างเกรี้ยวกราด เดิมทีทั้งคู่คิดว่าการผสานพลังจูโมทำลายเช่นนี้ต้องทำลายกระบวนท่าของต้วนหลิงเทียนได้แน่นอน แต่หลังจากนั้นไม่ทันไรพวกมันก็ตระหนักว่าพวกมันคิดง่ายเกินไป สัว คมมีดมิตินั้นสามารถผ่าทำลายคลื่นน้ำทั้งดาบสีทองมากมายที่ถาโถมเข้ามาได้อย่างไร้เรื่องราวมองไปประหนึ่งมัจฉาเทวะเทาทองกำลังบุกฝ่าข่ายดาบทะเลคลั่งอย่างห้าวหาญ และถึงแม้เพลิงพลังสีทองที่ปกคลุมคมมีดมิติจะสลายหายไปหากแต่คมมีดมิติสีเทากลับเปี่ยมล้นไปด้วยพลังสภาวะเข้มแข็ง กล่าวอีกอย่างได้ว่าการผนึกกำลังจู่โจมของพวกมันสองคนทำได้แต่สลายพลังดั่งเพลิงสีทองที่ปกคลุมไปทั่วคมมีดมิติเท่านั้นไม่ได้บั่นทอนพลังสภาวะใดๆของคมมีดมิติแม้เพียงเสี้ยวเศษ หากว่าเป็นแค่ไม่อาจทำอะไรคมมีดมิติได้ก็แล้วไปแต่ซ้ำร้ายก็คือคมมีดมิตินั่นยังเข็นฆ่าเข้าหาพวกมันสืบต่อ ความเร็วยังไวฟ้าผ่าราวระยะทางไม่มีอยู่จริง วุ้มมม เมื่อเผชิญหน้ากับคมมีดมิติที่ทรงพลังน่ากลัวฐานหยวนตัดสินใจได้แทบจะทันทีทั่วร่างปะทุแสงพลังสีทองเจ้าจากนั้นร่างคนก็พุ่งฉากออกไปด้านขวาปานลำแสงสีทองหมายหลบหนี ฉัว อย่างไรก็ตามฐานหยวนที่ฉากหลบมาดั่งลำแสงสีทองยังได้ยินเสียงบางสิ่งเฉือนผ่านเลือดเนื้อบริเวณจุดที่มันยืนอยู่ได้ชัดถนัดถนี จากนั้นต้นแขนซ้ายของมันก็ร้อนลวกปานมีเพลิงไฟแผดเผา มองไปจึงพบว่าต้นแขนปรากฏบาดแผลสยดสยองราวเนื้อถูกคว้านอหายไปแถบหนึ่งเลือดพุ่งทะลักออกมาปริดๆจากนั้นก็แตกตัวซ่านกระเซ็นดั่งบุปผาโลหิตเบ่งบานกลางอากาศพอต้องสะท้อนแสงพลังสีทองจากร่างก็เปล่งประกายระยิบระยับและดูงดงามพิกล ฉัว เสียงเชือดเฉือนอีกหนึ่งเสียงพลันดังขึ้นติดๆเป็นโม่ผิงจือที่ความเร็วรวมถึงปฏิกิริยาตอบสนองเชื่องช้ากว่าฐานหยวน พอความคิดหลบหนีเพิ่งจะปรากฏก็ไม่ทันเสียแล้ว ตอนนี้กลางอกของมันปรากฏรอยขวางยืดยาวหนึ่งโลหิตพุ่งทะลักออกมาปานเขื่อนแตกและดูสยดสยองนัก อย่างไรก็ตามเมื่อครู่ในห้วงเวลาแห่งความเป็นตาย คมมีดมิติที่เดิมสมควรตัดผ่านร่างมันให้เป็นสองท่อนได้อย่างง่ายดายกลับอันตรธานหายไปปรากฏเบื้องหลังมันอย่างประหลาด จากนั้นก็ตีวงโค้งพุ่งกลับไปปานเส้นสายอัศนีก่อนจะไปม้วนวนรอบมือต้วนหลิงเทียนปานเกลียวพลัง ขอบคุณเจ้าที่เมตตาละเว้นข้า โม่ผิงจือเร่งประสานมือกล่าวขอบคุณต้วนหลิงเทียนด้วยสีหน้าซีเซียวมันยังหวาดกลัวไม่หายจริงๆตอนนี้เหงื่อการทะลักออกมาพลักๆจนร่างมันเปียกโซกยามสายลมพัดผ่านชวนให้บังเกิดเป็นความหนาวสถานจับใจนัก และมันมันรู้แก่ใจดี เมื่อครู่หากไม่ใช่ต้วนหลิงเทียนเมตตาปราณีตอนนี้มันคงตกตายไปแล้ว ฉากเรื่องราวที่อุบัติขึ้นในเวลาชั่วพริบตาเบื้องหน้าทำให้เหล่าศิษย์ฝ่ายในทั้งหกของคฤหาสน์หัวหลีอื้ออึงจนยากจะดึงสติได้อยู่นาน เนื่องเพราะฉากดังกล่าวมันน่าทึ่งเกินไป ต้วนหลิงเทียนไม่เพียงทำลายกระบวนท่าของฐานหยวนกับโม่ผิงจือยังทำร้ายฐานหยวนกระทั่งเกือบพรากหนึ่งชีวิตของโม่ผิงจือไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นไม่ว่าใครที่ชมดูอยู่ก็บอกได้ทันทีว่าหากไม่ใช่เพราะความเมตตาของต้วนหลิงเทียนโม่ผิงจือคงไม่มีลมหายใจอยู่แล้ว ในเวลาเดียวกับที่เหล่าศิษย์ฝ่ายในทั้งหกของคฤหาสน์หัวหลีกำลังตกตะลึงอึ้งค้างนั้นเอง ระวัง เสียงตะโกนฐานหยวนโพล่งดังมาแต่ไกลแถมกึกก้องสนั่นปานฟ้าร้องทำให้หูศิษย์คฤหาสน์หัวหลีทั้งหกแทบหนวก อย่างไรก็ตามเมื่อได้ยินถ้อยคำวาจาใจพวกมันก็สถานไปทันใด และวินาทีต่อมาพวกมันไม่ทันได้ตอบสนองอะไรเบื้องหน้าก็ปรากฏประกายแสงสีเทาสว่างวาบขึ้น จากนั้นแผลนอกของพวกมันก็รู้สึกเสมือนมีความเยียบเย็นจับใจพาดทับ พอก้มลงไปมองดูก็พบว่าบัดนี้ชุดคลุมทั้งเสื้อบริเวณอกกลับขาดเปิดเป็นร่องเนื้อพวกมันยังประหนึ่งถูกคว้านหายไปเป็นแถบโลหิตพุ่งทะลักออกมาอย่างสยดสยอง แต่ถึงโลหิตจะพุ่งทะลักชวนสยองก็ยังเป็นแค่แผลภายนอกเท่านั้นไม่ได้ทำร้ายอะไรมากมาย กล่าวได้ว่าเป็นผู้ลงมือมีเมตตาให้พวกมันมากแล้ว วูบ ในขณะเดียวกันกับที่ทั้งหกโดนเล่นงานจนหน้าเสียร่างต้วนหลิงเทียนก็วุบหายไปอีกครั้งหลบดาบสีทองของฐานหยวนที่จู่โจมเข้ามาได้อย่างง่ายดาย บัดซบ สีหน้าฐานหยวนดูไม่ได้นัก ศิษย์พี่ฐานพอเถอะการโจมตีของมันทรงพลังเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นแม้ความเร็วของมันจะได้กว่าท่านอยู่บ้างแต่ความเคลื่อนไหวของมันพิสดารทั้งฉับพลันเกินไปความเร็วระดับท่านไม่ได้มีความหมายอะไรในสายตามันเลย เสียงโม่ผิงจือดังขึ้นและเป็นการกล่าวเตือนฐานหยวนด้วยความหวังดี ขณะเดียวกันมันก็ไม่รอให้ฐานหยวนตอบสนองอะไรหันมองไปทางต้วนหลิงเทียนที่เพิ่งวูบร่างหลบการโจมตีฐานหยวนได้อย่างง่ายดายพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังต้วนหลิงเทียนเป็นข้าดูเบาเจ้าเกินไปจริงๆหวังว่าเจ้าจะช่วงชิงอันดับหนึ่งมาได้ กล่าวจบคำโม่ผิงจือก็บทขยี้ป้ายหยกสะสมคะแนนเลือกถอนตัวออกจากแดนสวรรค์ใต้โบราณเดือนนี้ หากไม่ใช่เพราะต้วนหลิงเทียนมีเมตตามันคงตกตายไปแล้ว อันที่จริงคำเตือนด้วยความหวังดีที่มันมีให้ฐานหยวนนั้นค่อนข้างแรงเกินไปอยู่บ้างทำให้ขณะที่กำลังถูกส่งตัวออกจากแดนสวรรค์ใต้โบราณโม่ผิงจือก็อดไม่ได้ที่จะมองไปยังฐานหยวนด้วยสายตาขอขมา ต้วนหลิงเทียนขอบคุณเจ้า ต้วนหลิงเทียนบุญคุณที่เจ้าไว้ชีวิตข้าครั้งนี้ข้าจะจำไว้วันหน้าหากมีโอกาสข้าต้องตอบแทนเจ้าแน่นอน ต้วนหลิงเทียนขอบคุณเจ้ามากที่ไม่เอาชีวิตข้า หลังโม่ผิงจือทำลายป้ายหยกจนถูกอาคมส่งตัวออกไปเหล่าศิษย์ฝ่ายในทั้งหกที่มัวแต่เหม่อจนไม่ทราบว่าตัวเองโดนอะไรเฉือนอกด้วยซ้ำก็ไม่มีหน้าจะอยู่ต่อเร่งหยิบป้ายหยกออกมาด้วยสีหน้าขมขื่น อย่างไรก็ตามก่อนจะบดขยี้ป้ายหยกพวกมันก็ไม่ลืมที่จะหันไปกล่าวขอบคุณต้วนหลิงเทียนด้วยความสำนึก นั่นเพราะหากไม่ใช่เพราะต้วนหลิงเทียนเมตตาปราณีพวกมันจนตกตายก็คงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตกตายอย่างไร หลังกล่าวขอบคุณพวกมันก็ไม่มีหน้าอยู่ต่อแม้วินาทีเดียวเช่นนั้นจึงบีบป้ายหยกสะสมคะแนนและจากไปทันที ความลึกซึ้งแสงเงา ได้ยินคำเตือนของโม่ผิงจือฐานหยวนที่ฉุนเฉียวก็ค่อยๆสงบสติลง เมื่อครู่เป็นมันได้รับบาดเจ็บจากการลงมือของต้วนหลิงเทียนจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็พุ่งไปเล่นงานศิษย์น้องมันทั้งหกโดยที่มันไม่มีปัญญาช่วยเหลือกระทั่งพอลงมือก็ทำอะไรอีกฝ่ายไม่ได้เลย จึงทำให้มันเดือดดาลจนถูกโทสะเข้าครอบงำอยู่บ้าง คำเตือนของโม่ผิงจือก่อนจะจากไปแม้จะเป็นความจริงแต่ก็ค่อนข้างแรงทว่าสำหรับมันที่กำลังหัวร้อนนั้นคำคำแรงย่อมไม่ต่างอะไรจากน้ำเย็นราดรดลงหัวพานให้ตื่นขึ้นโดยสมบูรณ์ จากนั้นมันก็เร่งเร้าพลังใช้ออกด้วยความลึกซึ้งแสงเงาของกฎแห่งทองเพื่อหลบหนีทันที และในขณะที่ฐานหยวนประตูพลังใช้ความลึกซึ้งที่หนุนเสริมความเร็วเป็นหลักของกฎแห่งทองพร้อมทั้งความลึกซึ้งอื่นๆเพื่อหลบหนีไปนั้นเอง ช้าไป เสียงของต้วนหลิงเทียนพลันดังขึ้นจากนั้นร่างฐานหยวนที่เพิ่งจะเริ่มเคลื่อนไหวก็ชนเข้ากับความว่างเปล่าอย่างจังจนห้วงอากาศเบื้องหน้าสะเทือนทว่าไม่พังทลายแต่อย่างใดเป็นมันที่หน้าหงายเด้งกลับมา นี่มัน ความลึกซึ้งกักกันของกฎมิตร รูม่านตาฐานหยวนหดแคบลงทันใด อย่างไรก็ตามแม้ร่างจะเด้งสะท้อนกลับมาแต่มันก็ไม่คิดจะยอมง่ายๆสองมือพุ่งไปเบื้องหน้ารวมรั้งพลังจู่โจมออกไปเร็วไว และคราวนี้การโจมตีของมันไม่ได้เล็งไปยังต้วนหลิงเทียนหากแต่เป็นความว่างเปล่าเบื้องหน้า มันเองก็รู้ดี ว่าความลึกซึ้งกักกันของกฎมิตรนั้นถึงแม้จะสามารถผนึกห้วงมิติได้อย่างไรก็ตามขอเพียงมีพลังมากพอ ก็สามารถทลายห้วงมิติที่ถูกผนึกได้เช่นกัน และตอนนี้มันก็ต้องการทำลายห้วงมิติที่ผนึกขังรอบๆของต้วนหลิงเทียน วุ้มมม วุ้มมม อย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกับที่ฐานหยวนรวมรั้งพลังลงมือก็อุบัติเปลวเพลิงสีทองลุกโชนขึ้นในความว่างเปล่า เปลวเพลิงที่อยู่ๆก็อุบัติขึ้นมาท่ามกลางความว่างเปล่าเริ่มแผ่ขยายทั้งแปรสภาพกลับกลายเป็นรูปเหลี่ยมปานเพชรห้อมล้อมร่างฐานหยวนเอาไว้ปานคุกเพชร และที่ไฉนมันเป็นรูปเพชรเนื่องเพราะห้วงมิติกักกันของต้วนหลิงเทียนได้ขึ้นโครงเป็นรูปเพชรนั่งพลังเพลิงสีทองแค่เพียงฉาบเคลือบไปตามห้วงมิติที่ถูกผนึกเท่านั้น ที่ไฉนต้วนหลิงเทียนต้องใช้พลังของเพลิงเทพโกกลาหลและทองเทพสุดลี้ลับในลักษณะนี้เพราะเขารู้ดีว่าอาศัยแค่ความลึกซึ้งกักกันของเขาอย่างเดียวคงยากจะกักตัวฐานหยวนเอาไว้ได้ ตอนนี้พอมีพลังของเพลิงเทพโกกลาหลกกับทองเทพสุดลี้ลับหนุนเสริมแม้จะไม่ได้โดดเด่นเรื่องการป้องกันแม้แต่น้อยแต่ก็อาศัยรุกแทนรับคอยทำลายพลังกระบวนท่าของฐานหยวนจึงสามารถกักขังฐานหยวนได้สักพัก เป็นธรรมดาว่าเมื่อฐานหยวนรวมรั้งพลังจู่โจมเข้าใส่ไม่หยุดพลังเพลิงสีทองก็เริ่มอ่อนโทรมลงทุกขณะและส่อแววจะสลายหายไปได้ทุกเวลา ทว่าคิดจะทำให้มันสลายหายไปก็จำต้องใช้เวลาสักครู่ สักครู่ที่ว่าก็ราวๆ สามถึงสี่ ลมหายใจ ทว่าสำหรับต้วนหลิงเทียนขอแค่ครึ่งของครึ่งลมหายใจก็เกินพอแล้ว สัว ต้วนหลิงเทียนที่ลอยร่างไม่ไกลพลันสะบัดมือต่างมีดดาบฟันฟาดไปทางฐานหยวนที่ถูกกักขัง ทันใดนั้นเองคมมีดมิติที่วงเวียนรอบมือต้วนหลิงเทียนก็ปรากฏเพลิงพลังสีทองฉาบเคลือบอีกคราจากนั้นมันก็พุ่งทะยานตัดฟ้าไปด้วยสภาวะพลังปานจะตัดผ่าได้ทุกสรรพสิ่ง แครก เมื่อเผชิญหน้ากับคมมีดมิติที่ฉาบเคลือบเพลิงพลังสีทองอันน่าสะพรึงกลัวอีกครั้งฐานหยวนไม่คิดสิ่งใดให้มากความเร่งสะบัดมือเรียกป้ายยอหยกสะสมคะแนนออกมาบีบด้วยสีหน้าอัปลักษณ์ และในเวลาที่คมีดมิติอันฉาบไปด้วยเพลิงพลังสีทองพุ่งเข่นฆ่าผ่านกรงมิติรูปเพชรสีทองเข้ามาฐานหยวนก็ถูกส่งตัวออกไปพอดี เป็นธรรมดาว่าถึงมันจะไม่หลบหนีออกไปต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดจะฆ่ามันจริงๆครั้งนี้ที่เขามาดักหน้าค่ายคฤหาสน์หัวหลีทั้งกล่าววาจายั่วยุท้าทายก็เรียกว่าข้ามเส้นผู้อื่นเขาไปแล้วหากยังเข็นฆ่าศิษย์คฤหาสน์หัวหลีไม่เลือกหน้าอยู่อีกเกรงว่าสถานการณ์คงเกินจุดถอยกลับ ถึงตอนนั้นไม่พ้นคฤหาสน์หัวหลีต้องเคียดแค้นชิงชังเขาจับใจ แต่ครั้งนี้ถึงเขาจะไปปิดกั้นท้าทายค่ายคฤหาสน์หัวหลีรวมถึงกำจัดศิษย์พวกมันไปครึ่งร้อยทว่าเขาไม่ได้ฆ่าคนของพวกมันแม้แต่คนเดียวเช่นนั้นต่อให้คฤหาสน์หัวหลีคิดเอาคืนก็คงไม่ทำอะไรเกินเลย เป้าหมายของต้วนหลิงเทียนก็มีแค่คะแนนสะสมเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ต้วนหลิงเทียนจึงไม่กังวลเรื่องยั่วยุคฤหาสน์หัวหลีสักเท่าไหร่แม้อาจจะเสี่ยงไปบ้างเขาก็ยินดีแบกรับความเสี่ยงดังกล่าว เพราะสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ฆ่าศิษย์ของคฤหาสน์หัวหลีสักคน ตอนนี้คะแนนข้ามีเท่าไหร่แล้วนะ หลังจัดการฐานหวนแล้วต้วนหลิงเทียนก็สะบัดมือเรียกป้ายหยกสะสมคะแนนออกมาทันที จากนั้นพอแผ่สำนึกเทวะลงไปตรวจสอบลูกตาเขาก็หดเล็กลงเร็วไว จากนั้นดวงตาก็เบิกกว้างพลางเปล่งแสงระยิบระยับ ราวดวงดาวกลางฟ้ายามค่ำคืน ณ คฤหาสน์หัวหลี บริเวณตำหนักเคลื่อนย้ายตามจุดต่างๆโม่ผิงจือรวมถึงศิษย์ฝ่ายในทั้งหกที่ถูกจัดการก็แยกย้ายกันไปปรากฏตัวตามค่ายกลลับตัวต่างๆในเวลาไล่เลี่ยกัน โม่ผิงจือ อะไรศิษย์พี่โม่ผิงจือถูกกำจัดงั้นหรือ ทันใดนั้นเหล่าศิษย์และอาวุโสของคฤหาสน์หัวหลีบริเวณตำหนักเคลื่อนย้ายก็อลหม่านกันยกใหญ่เมื่อพบว่าโม่ผิงจือกับศิษย์ฝ่ายในทั้งหกถูกกำจัดออกมาในเวลาติดๆกัน วิง และค่ายกลเคลื่อนย้ายรับตัวในตำหนักเคลื่อนย้ายหนึ่งในนั้นก็ปรากฏร่างหนึ่งถูกส่งกลับมาไล่หลัง พอคนผู้นี้ปรากฏตัวออกมาจุดเคลื่อนย้ายเดิมก็แตกตื่นฮือฮาอยู่แล้วบัดนี้เรียกว่าวุ่นวายประหนึ่งฟ้าจะถล่มทลายกันเลยทีเดียว ฐานหยวน ศิษย์พี่ฐานหยวน เจ้าสวรรค์ช่วยศิษย์พี่ฐานก็ถูกกำจัดออกมาด้วยงั้นหรือ บ้าไปแล้ว ข้าเพิ่งได้รับข้อความจากสหายที่ตำหนักเคลื่อนย้ายอีกหลังว่าศิษย์พี่โม่ผิงจือเพิ่งถูกกำจัดออกมาให้ตายเถอะกระทั่งศิษย์พี่ฐานหยวนหยวนกับศิษย์พี่โม่ผิงจือที่แข็งแกร่งที่สุดของคฤหาสน์หัวหลีเรายังถูกกำจัดงั้นหรือ นี่ยังต่างอะไรกับคฤหาสน์หัวหลีพวกเราถูกตัดมือตัดเท้า พอพบว่ากระทั่งฐานหยวนก็โดนกำจัดออกมาจุดเคลื่อนย้ายของคฤหาสน์หัวหลีก็มีสภาพไม่ต่างอะไรจากตลาดสดยามเช้า พวกเจ้าดูนั่นดูที่ตารางจัดอันดับเร็ว ได้ยินเสียงอุทานกระตุ้นเตือนหนึ่งเหล่าศิษย์และอาวุโสหลายๆคนก็หันไปมองตารางจัดอันดับโดยไม่รู้ตัว และพอมองไปปราดเดียวก็ถูกอักษรสามตัวอ่านว่าต้วนหลิงเทียนที่เด่นร้ายอยู่หัวตารางดึงดูดไปทันที ตอนนี้ชื่อของต้วนหลิงเทียนที่เดิมอยู่ในอันดับที่สิบสองก็ได้พุ่งพรวดขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ห้าของวงตารางจัดอันดับ ต้วนหลิงเทียนศิษย์คฤหาสน์เฉวียนโย สองร้อยแปดสิบหกแต้มอันดับที่ห้า ฟืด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  หลังเห็นอักษรสามตัวอ่านว่าต้วนหลิงเทียนอยู่ในอันดับที่ห้าของตารางจัดอันดับพร้อมด้วยคะแนนสะสมสองร้อยแปดสิบหกแต้มเหล่าศิษย์ทั้งอาวุโสของคฤหาสน์หัวหลี่ก็อดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าลึกๆสรรพเสียงเซ็งแซ่ก่อนหน้าเงียบหายไปหมดคงเหลือแต่เสียงลมหายใจเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนศิษย์ฝ่ายนอกคฤหาสน์เฉวียนโยไม่ทันไรก็พุ่งขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ห้าแล้ว และพอตระหนักได้ว่า ต้วนหลิงเทียนยังเพิ่งเข้าไปในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับกลางได้ไม่ถึงสองวันพวกมันก็รู้สึกว่าความสำเร็จนี้ของต้วนหลิงเทียนมันสัตว์ประหลาดชัดๆในประวัติศาสตร์แดนสวรรค์ใต้โบราณช่วงต้นเดือนข้าจำได้ว่าไม่เคยมีใครได้คะแนนสะสมมากขนาดนี้ทั้งที่เพิ่งเข้าไปไม่ถึงสองวันใช่ไหม อาวุโสคนหนึ่งของคฤหาสน์หัวหลีหันไปถามสหายที่นั่งอึงบริเวณโต๊ะบริการ สมควรไม่มี บ้าไปแล้วไม่ถึงสองวันมันมีสองร้อยแปดสิบหกแต้ม สถิตินี้มากพอจะถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับกลาง หากข้าจำไม่ผิด ผู้ที่ได้คะแนนสะสมมากที่สุดในเวลาสองวันช่วงต้นเดือนก็เหมือนจะได้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบแต้มเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนผู้นี้ที่แท้มันเป็นใครมาจากไหนกันแน่ปรากฏตัวออกมาไม่ถึงเดือนแต่กลับทำให้พวกเราจดจำมันได้สำเร็จอย่างน้อยๆตอนนี้หากพวกเราไม่สูญเสียความทรงจำไปชั่วชีวิตนี้ข้าว่าไม่มีทางลืมชื่อมันได้แน่นอน ให้ตายเถอะคฤหาสน์เฉวียนโยมันไปพบเจอสัตว์ประหลาดตัวนี้มาจากที่ใดกัน เมื่อเรื่องราวดังกล่าวว่าแพร่ออกไปคฤหาสน์หัวหลีก็เสมือนถูกจับเขย่า และไฉนถึงเป็นเช่นนี้ไปได้ทั้งคฤหาสน์หัวหลีก็ทราบดีว่าเหตุผลเดียวที่ต้วนหลิงเทียนได้รับคะแนนสะสมมากพอจนพุ่งขึ้นมาถึงอันดับห้าในคราเดียวเป็นเพราะอีกฝ่ายจัดการฐานหยวนกับโม่ผิงจือมือดีทั้งสองของคฤหาสน์หัวหลีพวกมัน ก่อนที่จะถูกต้วนหลิงเทียนจัดการโม่ผิงจือก็มีคะแนนสะสมอยู่เกือบหนึ่งร้อย แต้ม ฐานหยวนที่แข็งแกร่งกว่าแต่เข้ามาหลังโม่ผิงจือสามวันก็มีคะแนนสะสมอยู่เกือบหนึ่งร้อยเช่นกัน พอรวมกับคะแนนของศิษย์ฝ่ายในคฤหาสน์หัวหลีอีกหกคนก็ทำให้คะแนนสะสมของต้วนหลิงเทียนจากเดิมที่มีอยู่เก้าสิบสามแต้มพุ่งไปเป็นสองร้อยแปดสิบหกแต้มทันที เพราะอันใดไฉนพวกเจ้าไม่รีบหนีไปแต่แรก พวกเจ้ามีโอกาสที่จะหลบหนีมันได้ทันถมเถ แต่พวกเจ้ากลับเลือกเฝ้ารอต้วนหลิงเทียนนั่นนี้พวกเจ้าคิดว่าพลังฝีมือของตัวเองเหนือกว่ามันงั้นหรือ บัดซบทั้งทั้งที่พวกเจ้าสามารถเลี่ยงมันได้แท้ๆแต่เป็นเพราะความถือดีโง่ๆของพวกเจ้า ถึงทำให้ต้วนหลิงเทียนนั่นมันได้คะแนนสะสมของพวกเจ้าไปทั้งหมด แค่เรื่องก่อนหน้า เดือนนี้คฤหาสน์หัวหลี่เราก็ขายขี้หน้าผู้อื่นจะแย่ มาคราวนี้พวกเราไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ใดแล้วจริงๆทั้งหมดล้วนเป็นเพราะพวกเจ้า ภายในห้องโถงอันกว้างขวาง ตอนนี้เหล่าอาวุโสระดับสูงของคฤหาสน์หัวหลีกำลังตำหนิศิษย์ทั้งเจ็ดที่ยืนเรียงกันเบื้องหน้าอย่างเกรียวกราด ศิษย์ทั้งเจ็ดที่ว่าก็คือโม่ผิงจือกับศิษย์ฝ่ายในทั้งหกที่เพิ่งถูกต้วนหลิงเทียนกำจัด กล่าวไปล่าสุดต้วนหลิงเทียนได้กำจัดคนออกมาทั้งสิ้นแปด คน ทว่าฐานหยวนกลับไม่อยู่ที่นี่